วันนี้พามากินของแซ่บๆกันอีกแล้วนะคะ เรามาอยู่กันที่ร้านนิตยาไก่ย่างสาขาวิกตอเรียการ์เด้นเพชรเกษม หกสิบเก้าใครเป็นสายอาหารอีสานหรือชอบไก่ย่างหอมๆต้องไม่พลาดที่นี่เลยค่ะร้านนิตยาไก่ย่างเป็นร้านอาหารไทยอีสานที่เปิดมายาวนานกว่า
ใคร ร้าน
ยี่สิบ ปีชื่อเรื่องไก่ย่างหนังกรอบหอมสมุนไพรและเมนูแซ่บๆสไตล์บ้านๆ
ขึ้น ตอน
ตอนนี้มีหลายสาขาทั่วกรุงเทพและปริมณฑลเลยค่ะ สะดวกที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะบริการทุกวันตั้งแต่
เปิด
สิบโมงจนถึง สี่ทุ่มนะคะทานได้ทั้งมื้อกลางวันและก็มื้อเย็นเลย save คลิปนี้ไว้เลยค่ะ
มา กด
เดี๋ยวเราจะปักหมุดเมนูที่ควรลองตามมา เมนูแรกส้มตำหน่อไม้ปูปลาร้าเมนูนี้ใครชอบปลาร้าต้องจัดนะคะ
เม
หน่อไม้กรอบๆหั่นมาชิ้นกำลังดีคลุกกับน้ำปลาร้าสูตรพิเศษเข้มข้นกลิ่นหอมกำลังดีรสจัดจ้านแบบนัวๆเมนูต่อไปไก่ย่าง
มี ทานคู่ข้าวเหนียวคือฟินมาก
เมนู signature ของร้านเลย ไก่หมักข้าวเนื้อย่างจนหนังกรอบหอม เนื้อนุ่มไม่แห้งกับน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บคือลงตัวสุดๆ
จิ้ม
ใครมาแล้วไม่สั่งถือว่าพลาดนะคะต่อไปเป็นข้าวผัดปลาสลิดผัดมาหอมๆ
จาน ข้าว
ผัดแห้งกำลังดีใส่ปลาสลิดทอดกรอบวางมาแน่นจานสลิดเค็มนิดๆ
ปลา
มันๆ ทานคู่กับแตงกวาแล้วก็พริกน้ำปลาคือที่สุดที่สี่เป็นส้มตำปลาดุกฟูปลาดุกฟูกรอบๆฟูเบาไม่อมน้ำมัน
จาน ปลา
เสิร์ฟคู่กับส้มตำไทยรสเปรี้ยวหวานคู่กันคือตัดรสได้ดีมาก
ทาน
เป็นจานที่ทั้งกรอบทั้งแซ่บเลยและเมนูสุดท้ายต้มแซ่บหมูเด้งซุปต้มแซ่บร้อนๆเปรี้ยวเผ็ดเค็มกำลังดี
และ น้ำ
หอมสมุนไพรหมูเด้งชิ้นใหญ่นุ่มเต็มคำสดคล่องคอมาก
หมู
ช่วยตัดเลี่ยนในมื้อนี้ได้ดีเลยที่ร้านเขามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะทานครบ
ตอนนี้ ถ้า
เจ็ดร้อย บาทรับฟรีขนมหวานหนึ่งถ้วยทันทีเขตวันที่
หมด
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้แล้วนะพาครอบครัวหรือเพื่อนๆมาตำกันด่วนเลยค่ะ
รีบ รสชาติ
อาหารอร่อยบรรยากาศดีพนักงานน่ารัก ใครอยู่แถวเพชรเกษมหรือกำลังมองหาร้านอาหารอีสานดีๆแนะนำให้มาลองที่นิตยาไก่ย่างเลยค่ะเพื่อนๆเคยมาทานแล้วชอบเมนูไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะ
แนะ ถ้า ฝาก
คลิปหน้าจะพาไปทานที่ไหนอีกรอเลยเจอกันคลิปหน้า
แล้ว
บ๊ายบาย